ต่อเนี่ยไปซีลเหรอ
ไปซีนนั่นเครื่องซีนทะนุ
หลังจากทำ4 ชั่วโมงถึงจะซีลใช่ไหม
ครับมันก็มีกระบวนการ
4 ชั่วโมงแล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวติดไฟแล้วก็ทิ้งไว้ถึงคืนหนึ่งเช้าขึ้นมาถึงจะเอาออกมาติวกัน
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้มาเยี่ยมชมกิจการของการทำหน่อไม้ อันนี้หน่อไม้ไผ่เลี้ยงหวาน บางคนเรียกไผ่เขียวอีสานนะครับ มาเยี่ยมชมกิจการอันนี้
เจ้าของหน่อไม้จะจ่ายจ้างคนปอก
จ่ายตังค์ให้กับคนปอกอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
อ๋อแล้วเรารับเป็นเนื้อ
อืม
อ่า
แสดงว่าเราไม่เกี่ยวว่าคุณมาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็แล้ว แต่พอจ้างคนปอกเสร็จปุ๊บเรารับ
เหลือเท่าไหร่ก็เรารับแค่นั้น
อ๋อเข้าใจเขามีวิธีนี้
มันเป็นไฟบังคับว่าจะซื้อ
เป็นไฟบังคับ
เราตีราคาไม่ถูกไง
เขาเป็นไฟบังคับให้
ใช่ใช่
ว่าความยุติธรรมไงบางคนตัดยาว
ถ้าเรารับตั้งเปลือกคน
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว คือ
มันไม่ได้เราขาดทุน
เขาซื้อเขามาส่งเขายังไม่รู้วันนี้ฉันจะได้ตังค์เท่าไหร่แต่รู้ราคาแล้วว่าวันนี้ซื้ออย่างเงี้ย25ใช่ไหมถ้าตัดมาดีไม่มีเศษทิ้งเยอะก็
ใช่
40-50% เมื่อกี้ที่พูดพอเข้าใจเนาะราคาตอนช่วงนี้ถือว่าดีไหมครับ25 บาทนี่ถือว่าดีไหม
ดีอยู่ดีดีดีอยู่ดี
ช่วงนี้ดีเดี๋ยวพอฝนมาเยอะๆก็ลดลงกว่านี้อีก
หน่อไม้เยอะก็ลง
ลดลงมาเหลือเท่าไหร่2 บาท3 บาท4 บาทอะไรบอกได้ไหมประมาณบอก
ตามสุดนะคะ
ต่ำสุดที่เคยซื้อเท่าไหร่ครับ4 บาท5 บาท6 บาท8 บาทอะไรอย่างนี้
8 บาทนะ
ปีที่แล้วอยู่8 บาทมันเป็นบางปี
ปีที่แล้วซื้อเป็นเนื้อ8 บาทแสดงว่าเกษตรกรเอาคร่าวๆนะแสดงว่าเขาก็ขายกำไรได้ 4 บาทโดยประมาณ
เป็นบางปี
อืม
เนื้อนะเปลือกนะทีนี้ส่วนทิ้งครึ่งหนึ่งเนี่ยเอาไปทำอะไรครับ
เราก็เอาไปทิ้ง
ทิ้งไปก่อน
เอาไปทิ้งนึกว่าไปให้วัวให้ไปอะไรไม่มี
ไม่มีคนเลี้ยงวัวเขาก็ไปให้วัวแต่เราไม่มีเราก็ทิ้ง
คนเขามีงัวเขาก็เอาไปให้งัวครับ
อ๋อแล้วเราได้ขายไหมครับหรือว่าฟรี
ไม่ขายหรอก
ฟรีฟรี
อ๋อแล้วข้ออย่างนี้ก็ให้เขาไปพร้อมกัน
ให้ทิ้งคือให้หมด
อ๋อเข้าใจแล้วคือผมฟังอย่างนี้คือมันมีส่วนทิ้งส่วนเหลือสักครึ่งหนึ่ง
มีด
นะก็เรียกว่าได้
ตัดออกมันก็ได้
ถ้าใครมีกิจการเลี้ยงวัวในแถบนี้มีคนที่คิดเลี้ยงวัวในแถบนี้มีไหมครับ
หน่อยมันยาวดี
มีเขา
เยอะอยู่ครับ
มีอยู่
ก็แต่มันหลายบ้านเนี่ยเขาก็เอา
อ๋อหลายบ้านก็ยังไม่วัวกินไม่หมด ถามอีกนิดนึงพอบอกได้ไหมกิจการแบบนี้หรือคล้ายๆนี้ไม่เป๊ะแบบนี้นี่นะประมาณกี่เจ้า รู้ไหมครับฮะ
เป็นสิบนะ
เป็น10 เจ้าเลยเนาะโอ้โหนี่แบบผมจะประเมินว่าแสดงว่าแหล่งเนี้ย
ใช่
มีหน่อไม้อย่างเงี้ยรับได้ต่อวันนี้น่าจะเกินถ้าพอหน้าฝนนี่
เกิน20 ตันเยอะมาก
20 ตันเนื้อ
เนื้อ
แสดงว่าเกิน 20 ตันเนื้อ
เขาพูดแต่เนื้อกันแถวนี้เขาไม่เคยพูด
โอ้โหไม่ธรรมดานะ20 ตันเนื้อคือ40 ตันเปลือกที่ตัดออกมาจากสวน
ใช่ใช่
โอ้ไม่ธรรมดาเนาะแล้วใครพอทราบไหมครับว่าที่นี่1ไร่ต่อปีเขาได้เนื้อเท่าไหร่เขาได้อะไรเท่าไหร่ใครตอบได้ไหมครับ
10 กิโลต่อโลต่อไร่ต่อวัน
ใครเป็นคนปลูก 10 กิโลต่อไร่ต่อวันแล้วปีหนึ่งเขาตัดกันยังไงไม่เหมือน
แล้วแต่วัน วันเว้นวัน
อ๋อตัดวันเว้นวันตัดวันเว้นวัน1ไร่ได้10 กิโลต่อไร่ต่อวัน
ต่อ2 วัน ต่อครั้ง1 ไร่ต่อ10 กิโลต่อครั้งตัดครั้งนึง
ถ้าเราเทียบกันมาก็คือวันละ5 โลถูกไหมเพราะว่ามันจะไล่แสดงว่าไร่หนึ่งได้5 กิโลต่อวันถ้าผมพูดแบบนี้นะ เพราะว่ามันต้อง10 กิโลต่อเว้นไป2 วัน ไม่งงนะคนฟังไม่งงนะคือถ้าเทียบไปแล้วก็คือได้5 กิโลต่อไร่ต่อวัน น้ำ เรื่องรายได้ก็ว่ากันไปช่วงนี้ก็ดีหน่อยแต่ถ้าเกิดเมื่อไรถูกจัดคือหน้าฝนลงเยอะๆใช่ไหมครับ
หน้าฝนเราก็วันเว้นวัน
วันเว้นวันก็คือเราเทียบเป็นเงินที่ได้ก็คือก็อย่างที่ว่าประมาณ5 กิโลเหมือนกันเฉลี่ยเนาะ เฉลี่ยทั้งปีเฮ้ยก็ใช้ได้นะ ใช้ได้นะราคาก็ขึ้นลงอ่ะทีนี้คำถามยอดฮิตเลยแล้วรายได้เกษตรกรที่ปลูกอะครับต่อไร่เนี่ยโดยประมาณได้กี่บาท ผมไม่อยากไปปลูกมั่งผมเห็นอย่างเงี้ยมีตลาดดีซื้อผมจะไปปลูกแล้วผมได้รายได้ต่อไร่เท่าไหร่
ต้องไปปลูกดอกมาซื้อที่นี่แหละ
<laughs> ไม่อยากจะรู้ไง
เอามั่งแล้วนะเอามั่ง
เราอยากจะรู้ว่าคนปลูกกันได้เท่าไหร่อันนี้พวกนี้เหมือนการแปรรูปนะเนี่ยแต่อยากว่าคนปลูกกันได้เท่าไหร่ครับอ้าวใครเป็นคนปลูกคุณพี่นี่ไหม
ไม่รู้
ก็
ฮะ
อยู่นี่มีแต่คนปลูกกันหมดแล้วแล้วก็มาช่วยกันทำกันนั่น
เอาปลูกเหมือนกันเหรอได้ไร่ละเท่าไหร่
ปลูกกันหมด
อ้าวลองว่าให้ฟังหน่อย
บอกไหม
ได้ไร่ละเท่าไหร่ครับต่อปีเนี่ย
ไม่เคย
มีถูกมีแพง
ไม่เคยจำนวนเลย
เกินอยู่ถ้าราคาดี
ราคาไม่ตกไม่รู้แหละตามเฮงตามซวยกันเนี่ยภาษาผมง่ายๆคือแล้วแต่เฮงแล้วแต่ซวย
ถ้าราคาไม่ดีก็ไม่ถึงถ้าราคาดีก็แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทเนาะ ถ้าแสนกว่าบาท5 ไร่ก็ตก20,000นะ
ไม่รู้เลยก็แล้วแต่คนดูแลดี
2 5 10ไงแสนกว่า20,000กว่า โดยประมาณแสนกว่าใช่ไหม150,000ได้ไหม
ถ้าคนก็ทำดีเขาก็ได้นะ
130,000 ประมาณนะถ้าทำดี
คนดูแลดีก็ได้
ดีนี่คือ150,000เหรอต่อ5 ไร่เนี่ย
ไม่แน่เขาอาจจะได้200,000
โอ้
ปุ๋ยไม่ถึงแล้วเราก็เอาหน่อไม้ปีแต่ถ้าเขาลดน้ำหน่อยเขาก็อาจจะถึง200,000นะ
ต่อกี่ไร่ครับ200,000เนี่ย
ก็ต่อให้
อ๋อนี่คือดูแลดีคือหนึ่งหน่อไม้รดน้ำ ดูแลปุ๋ย
เอาออกนอกฤดูอย่างออกมีนาอย่างเงี้ย
อ๋อใส่ปุ๋ยด้วยดูแลด้วย
อย่างที่ว่าที่หนูว่าไม่ถึงนี่คือหนูหน่อไม้ปีพฤษภา
หน่อไม้ปีคือไม่ดูแลอะไรน้ำไม่มีใช้น้ำฝน
คือฝนมาก็มีประมาณนั้น
แล้วคนดูแลดีๆลงทุนเยอะไหมที่บอกว่าอุ้ยนี่ฟังแล้วในนา200,000นี่ก็ตกไร่ละ40,000นะคุณ 4 5 20ไง200,000ก็พูดเนี่ยไร่ละ40,000นี่ผมว่าเยอะมากนะเฮ้ยอาชีพนี้เขาท่านะ
ถ้าคนก็ดูแลดีเขาก็ได้ไอ้ถ้าเราพูดของเราเราไม่ค่อยจะดูแลไม่เป็น
เลอ ไม่ค่อยได้ดูแลมากเพราะไงมันไม่มีแรงหรือไงครับ
คือไม่มีแรง
อ๋อไม่มีแรงเนาะที่จะตอบได้ตลาดส่งที่ไหนครับต่างประเทศ
พ่อมีเลย มันไม่ใส่หัว
หรือส่งที่ไหนครับ
ไป
เพื่อ
พ่อเนี่ยเอาไป
ตลาดไทยนะครับ
อ๋อนี่ส่งตลาดไทยนะตลาดไทยอย่างเดียวเลยนะ อ๋อนี่ขั้นตอน
งานนะ
ทีนี้ไหนเราจะดูหน่อยว่ามีที่ว่ามี เขาเรียกว่ามีไฮเทคกว่านี้ช่วยแนะนำหน่อยครับ
ความลับต้องความลับทางการค้าว่างี้
ยังเป็นความลับอยู่เนาะ เดี๋ยวต่อเนี่ยไปซีลเหรอ
ไปซีนนั่นเครื่องซีนทะนุ
หลังจากทำ4 ชั่วโมงถึงจะซีลใช่ไหม
ครับมันก็มีกระบวนการ
4 ชั่วโมงแล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวติดไฟแล้วก็ทิ้งไว้ถึงคืนหนึ่งเช้าขึ้นมาถึงจะเอาออกมาตีกัน
นะ
โอ
ไม่งั้นมันจะร้อน้จัดต้องพักไว้บ้าง
มันหยิบไม่ได้โอเค
เราไม่อยากทำร้อนๆไงเราก็
โอ้โหนี่ต้องรอจนเย็นนะ อ๋อรอจนเย็นถึงจะมาซีล อุ่นๆเหรอ
อุ่นๆ
พอหยิบได้แล้วก็เอามาซีล
แต่ถ้า4 ชั่วโมงนี่ไม่ต้องพูดถึง
ไปซีลตรงไหนเดี๋ยวใครเป็นคนซีลครับขอช่วยแนะนำหน่อย
นี่ไงเครื่องซีลนี่แหละ
ไหนไปดูหน่อยทำยังไงครับนี่
เนี่ยตัวนี้แหละ
เรามาดูหน่อยครับเครื่องนี้
เฮ้ยลำโพง
ลองดูหน่อยครับนี่เครื่องซีลของเขาอันนี้ซีลทีละกี่ถุงครับนี่
ข้างถ้าเท่าไหร่
ถ้าถุ
ฮะ
ง5 โลก็กี่ถุงล่ะ
ถุง
ข้างละสอง
ข้างละ2ถ้าเป็น5 โลนะถ้าเกิดเป็นถุงเล็กล่ะครับ
ถุงเล็กกับข้าง
ข้างละสาม
อ๋อถุงเล็กข้างละ3นี่อันนี้ใช้ไฟฟ้าบ้านธรรมดามั้งเนี่ยเนาะ
ข้างละสามหรือสี่
อ๋อเดี๋ยวลองดูหน่อยที่อ๋อเป็นแบบนี้ไอ้เครื่องนี้ท่าทางจะแพงไว้ดูท่าทาง
ก็พอสมควรนะครับ
ใครเป็นคนซื้อครับนี่
ต้องถามคนโน้นเรื่องซื้อ
แพงไหมเนี่ยครับ
แสนนะครับ
โอ้โหและ
มันจะมีระบบหมุนเวียนน้ำด้วยก็ประมาณแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทเครื่องนี้แต่นี่ทำได้ทีหนึ่งเมื่อกี้เราฟังแล้วตันเนื้อเนี่ย
ครับ
ตันเนื้อนะ
ครับ
เนี่ยนะ
ครับ
อ๋อ
พอเสร็จกระบวนการของนี้แล้วก็เอาไปให้มัน เขาเรียกว่าเอาไปให้มันคลายตัวความร้อนออกแล้วก็ไปบรรจุไว้ในห้องเย็น
แล้วอยู่ได้นานถึง
ก็ข้ามปี
โอ้ เหมือนอาหารกระป๋องอาหารปิ๊บเลยดิ
ใช่ครับแต่ว่าต้องอยู่ในห้องเย็น
เลอ
เรามันอยู่ในกระบวนการนี้มันขออยอยู่มันก็เลยยังพูดอะไรได้ไม่เยอะ
ยังไม่ อยากจะเปิดเผยต้องรอก่อนให้มันผ่านก่อนเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เราเข้าใจแล้วครับแสดงว่าเขาไป พอนะปุ๊บก็จะอยู่ได้เป็นปีเลย
ครับ
ตลาดนี่ก็คือไปในบ้านเรานี่แหละ เมืองไทย
ตลาดบ้านเราก็เดี๋ยวต่อไปก็อาจจะต้องเพิ่ม
โอ้โหนี่ตลาดนี่ผมว่าผม
ตลาดหน่อย เพราะว่าเราก็มีโอกาสกว่าคนอื่นเพราะว่าเราสามารถเก็บไว้
นี่ นี่ผมก็เลยจะพูดต่อว่านี่ผมถือว่าเป็นคนแรกนะเพราะผมเองนี่ไปถ่ายมาไปเห็นที่แถวแถวเพชรบูรณ์นี่เขาก็ยังใช้วิธีปี๊บเนี่ยมันก็เป็นเทคโนโลยีที่ มันก็ดีละแต่ว่ามันก็เป็นเทคโนโลยีที่ใครๆก็เคยเห็นกันแต่นี่ครั้งแรกเหมือนกันที่เห็น
นี่มันก็จะ
แปลกนะ
ประหยัดไฟแต่ตัว นี้ประหยัดไฟ
ระหว่างเคยทำปี๊บไหมครับ
ก็เปลี่ยนวาล์วให้ใหม่เลย
ไม่เอาเรื่องนี้
ไม่ทำเพราะว่ามันต้อง ไปซื้อปี๊บซื้ออะไร
อ๋อ
นี่เป็นน้ำประปาครับที่ใส่เข้าไปนะครับเป็นน้ำเย็นฮะ
เป็นน้ำบาดาล
อันนี้น้ำบาดาล
เป็นน้ำบาดาลน้ำแร่ต้องเรียกน้ำแร่
อ๋อน้ำบาดาล น้ำแร่น้ำบาดาลนะครับใส่เข้าไป
มันก็ มันเป็น เฉพาะตัวอันนี้มันจะทำให้
ได้ไหมพอไหม
อ๋อถุงใหญ่ได้
หน่อไม้ไม่เสียด้วยน้ำที่สูบขึ้นมาจากบาดาล
อ๋อ
แต่มันก็เป็นบางบ่อ
อันนี้น้ำบาดาลที่คุณภาพเขาใช้ได้แล้ว
ใช่
ผ่าน
ก็มี
ใส่ให้ท่วมหน่อไม้ใช่ไหมคะ
ใส ใสกับบาย
ใสเลยโอ้โหแจ๋วเลย
ไม่มีกลิ่นไม่
ผมว่าเป็นคน
ไม่มีสนิม
จะไม่เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเรามาถ่ายแล้วยกย่องเขาเกินแต่ผมเพิ่งเคยเห็นนะพูดตรงๆเป็นคนแรกที่เห็นทุกทีเราก็ไปเห็นแบบหนึ่งนะ
มีสนิม มันก็หลับ
แบบบ้านๆก็เคยทำ
ทันสมัย แต่นี่ทันสมัยหน่อย
นี่แปรรูปมาเป็นทันสมัยสักหน่อย
นี่ทันสมัยหน่อย แล้วทีมงานนี่ไปเรียนจบอะไรกันมาทำไมถึงทำเป็นนี่ แสดงต้องไปจบทางด็อกเตอร์อะไรมาแนะนำมาสอนอะไรหรือเปล่าครับนี่
ไม่ดี
ฮะ
วิเคราะห์วิจัย
วิจัยเรียนรู้ถึงได้มา
เรียนรู้ด้วยตนเอง
โอ้โหไม่ใช่อะไรหรอกวันนั้นผมมาไม่เจอเจ้าตัวอันนี้ยังคิดว่าต้องมาให้ได้
อยู่
เราต้องมาเผยแพร่
เอาจริงเราโน่นเราต้องดู
ฮะ
มันต้องมาตั้งแต่แรกนู่นนี่คือ เครื่องต้นแบบ
เนี่ยนะ
นี่
ดูเครื่องซีลต้นแบบ
โอ้โหมองไหม เครื่องซีล
นี่ต้นแบบเขาดูดิ
เครื่อง
เครื่องซีลโบราณ
แรกเลยใช่ไหม
ใครทำเองเนี่ย
ไทยประดิษฐ์
อย่างนี้ลงทุนแตะก่อนคงไม่ค่อยแพงมั้ง
แต่นี่ ไม่แพงนะแพงก็น่าจะค่า research ด้วยน่าจะประมาณเกือบหมื่น
<laughs> เก่งนะ
มันดูได้นะมันมีที่ดูดได้เนี่ย
อ๋อต้องดูดได้ด้วย
สุญญากาศไง
โอ้แต่เราใช้เครื่อง
เนี่ย
โอ้โห
โน้นตกประมาณ
เทคโนโลยีชั้นสูง
นี่แบบ
vacuum packing machine นั่น
ก็ research มาตั้งแต่แรกตั้งแต่ถุงแรกอะถุงแรกใช้ตัวนี้
จำได้อยู่แต่ว่าอย่างว่าครั้งที่เอาไปให้ผมกินนี่2 ปีแล้วมั้ง
น่าจะทำมา 5-6 ปีกับ 7 ปีแล้ว
เลอ
ตั้งแต่ถุงแรกอะเครื่องซีลอะเขามีขายอยู่ไม่ทำ
ต้อง เลอ
ต้องทำเอง
อ๋อ
เครื่องแรกต้องทำเองก่อนเราจะได้เข้าใจไงว่าเทคนิคมันคืออะไรไง เราจะได้เข้าใจมันพอเราเข้าใจแล้วเราลงทุนเท่าไหร่เราก็ไม่เสียดาย
อ๋อ
พัฒนาขึ้นมา
ค่อยๆสะสมไงค่อยไปนั่นไปทำไป
สมมติผมเมื่อกี้คำถามที่ผมยังถามไม่จบคือสมมติเราไม่มีเครื่องห้องเย็นล่ะเราเก็บได้ไหมพอซีลแล้วเนี่ย
เก็บได้แต่ผิดกฎหมายไงมันเป็นอาหารที่ปิดผนึก
เก็บได้แต่ทีนี้มันเป็นแบบ
โอ้ใช่ไหม
ใครจะมารักษามดอะไรแมงเจาะถุงมันก็เน่ามันก็เสียไง
มันคือ
อ๋อ
เหมือนก็ใส่ปี๊บอะใส่ปี๊บก็ผิดกฎหมาย อันนี้เข้าจริงๆนะ
เออ
อันนี้ไม่ต้องลงได้นะ
อ๋อครับตัดไปก็ได้โอเค
ตัดก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้เราคุยกันเฉยๆไงว่า
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นอาหารที่ปิดผนึกอะมันต้องมีอย.ไงแล้วมันก็ต้องอยู่ในห้องเย็นด้วย
อ๋ออันนี้เรายังไม่มีพูดง่ายเราก็
ใช่
ส่งเป็นเหมือนวัตถุดิบไปก่อน
ใช่
อันนี้ตามออเดอร์เหรอคะหรือว่าเขารับไม่จำกัด
ทำเอง เราก็ทำตามเราทำได้เนี่ยก็คนจะทับแค่สมาชิกเรา
ไม่ใช่เราไปขายเนี่ยเรามีออเดอร์ที่รับกับเราทั้งปีฮะ
ไม่มี ก็เหมือนขายตลาดสดทั่วไป เพราะเรายังไม่มาตรฐานเราจะไปส่ง
เหรอ
เรายังทำไม่ได้ออเดอร์
ตามที่ ก็คือยังไม่มีเขาเรียกอะไรมาตรฐานไอ้มาตรฐานเรามีแล้วคือผ่านความการทำของเราก็มาตรฐานแล้วแต่ว่ามาตรฐานที่มารองรับอ่ะ
อ่า เหรอ
เราต้องมันต้องใช้ด้วยไงในการติดต่อซื้อขาย
ต้องมีอย.ไงถึงจะดี
อ๋อ
ใช่ไหมมันก็ต้องมีหลายๆอย่างนอกจากอย.ก็จะมี
ไม่นึกว่าอย่างนี้เราไปขายนี่ไปขายตลาดไทยเลยหรือเปล่าเนี่ย
อะไรถ้าจะไปขายแขกก็ต้องมีฮาลาลหน่อยป่ะ ถ้าไปขายแขกก็ต้องมีฮาลาลหน่อยถ้าจะไปขายต่างประเทศก็ต้องมี
เออ
GMP หน่อยอย่างงี้ใช่ไหม
โอ้โหณวันนี้ก่อนถึงโลละ40 บาทไหม
เกิน
ฮะ
เกินที่
โลนึงเนี่ย
ต้องโลมาโล50 บาทถุงละ250
อ๋อตอนนี้โลละ
แต่ว่าในระหว่างการนั้นก็มันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
อ้าวไอ้นั้นมันแน่นอนอยู่แล้วเราก็คิดว่า
แต่ที่เราขายคืออยู่ประมาณ250
ต่อถุงเนี่ยนะโลนึงแล้วแต่ว่าราคาช่วงนี้เนาะ
ใช่ ใช่ราคาช่วงนี้แหละ
อ่า
ถ้าเป็นราคาช่วงหลังมันก็จะ
อ๋อ ถูกลงมา
ใช่แต่ว่าของเราไม่ค่อยถูกหรอกเพราะว่าของเราไม่เสีย
เออนี่เทคโนโลยีเขาทำให้
ของ มาถ้าเกิดมันขายได้ไม่เยอะเราก็ไม่ไปไม่เยอะเราก็เก็บไว้ที่บ้าน
มันได้มาตรฐาน
ขายได้ตันหนึ่งเราจะไป2
อ๋อ
ตันเพื่อจะขาย2 ตันก็ไม่ได้แล้วก็เอาไปแค่ตันเดียว
เออแล้วนี่ใครวิ่งตลาดหรือว่าเขามารับเองเราวิ่งเอง
ปกติเราไปเอง
อ๋อไปเองเนาะ
แต่ตอนนี้เราก็มีคนขายที่โน่น แล้วก็จ้างเขาขายบ้างเพราะว่า
อืม
อย่างขั้นตอนโรงงานนี่ต้องดูโรงงานอีกทีนึง
โอ้โหนี่มาตรฐาน